สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม M Power ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เอฟเฟกของ Yamaha SPX เก้าร้อย ครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า แบตเตอรี่ของ ตัวเอฟเฟกตัวนี้นะครับเขาทำหน้าที่อะไรนะครับ แบตเตอรี่ของ Yamaha ตัวนี้นะครับจะเป็นแบต แบบแบบนี้นะครับแบตกระดุม แบบนี้นะครับ หน้าที่ของแบตตัวนี้นะครับแบต ของ Yamaha ตัวนี้นะ ไม่เห็น มืด สำหรับแบตตัวนี้เป็นแบตกระดุมนะครับ หน้าที่ของเขาคือ อ่าเป็น แบตเตอรี่ที่จ่าย ไฟเลี้ยงให้กับ วงจร ของ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นฐานของ BIOS นะครับ BIOS นะครับ ก็ย่อมาจากคำว่า Basic Input Output System นะครับ เป็นภาค สัญญาณจ่ายไฟ เข้าจ่ายไฟออกเพื่อที่จะไปเลี้ยงวงจร การทำงานเบื้องต้นประมาณนี้ครับ แล้วถ้าสมมุติว่า แบตเตอรี่ของ BIOS ตัวนี้มันหมดมันจะส่งผลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับตอนนี้ ในเครื่องมีแบตเตอรี่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไฟ อ่ะ ตอนนี้ผม เปิดแล้วนะครับ อ่ะครับตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นกระพริบแบบนี้นะครับนี่ เครื่องเนี่ยจะกระพริบนะครับบอกว่า แบตเตอรี่ low นะครับเพราะตอนนี้ผมใส่แบตเป็นแบตที่หมด ไม่มีแบตนะครับเข้าไปในเครื่องนะครับถามว่า ถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับ มันจะยังใช้งานได้ไหมครับ อ่านะครับเดี๋ยวดู ถ้ากระพริบแบบนี้จะแสดงว่า อันนี้เขาจะแจ้งเตือนนะครับเป็นการแจ้งเตือน นี่ ไฟ warning low battery นะครับใช้งานได้ไหมนะครับ อ่า ใช้งานได้นะครับคือยังมีค่าพารามิเตอร์มีค่าเอฟเฟกอยู่นะครับนี่ ใช้งานได้นะครับเนี่ยยังมีค่าพารามิเตอร์มีค่าเอฟเฟกอะไรให้อยู่ แค่ตอนที่เรา ปิดแล้วเปิดเครื่องมาใหม่เนี่ยนะครับ อ่าเนี่ย จะเป็นการแจ้งเตือนก่อนว่าตอนนี้แบตเตอรี่ อ่อนนะครับแต่ก็ยังใช้งานได้ครับพอเรากด กดลูกศรหรือกดปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ข้อความเตือนก็จะหายไปนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ ทีนี้ อันเนี้ยเบอร์หนึ่งเนี่ยคือค่าพารามิเตอร์ของ โรงงานนะครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าสิบนะถ้าเป็น เอฟเฟก เก้าร้อย แล้วถ้าเป็นเบอร์เนี่ยนี่ครับเบอร์เก้าสิบเก้าเนี่ยตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้าคือ ค่าพารามิเตอร์ที่เราบันทึกเองนะครับบันทึกเราแก้ไขเราเราบันทึกครับ อันเนี้ย มันจะหายนะครับคือมันจะจะไม่บันทึกไว้ ถ้าเมื่อไหร่ที่แบตตัวนี้มันหมดนะครับอ่า อันนี้โอเคนะครับ ถ้าแบตหมด หน้าจอขึ้นแบบไหนนะครับหน้าจอขึ้นแบบนี้เลยนะครับ คือไฟเบอร์หนึ่งกระพริบแล้วก็ มีข้อความว่า warning low battery อ่าครับ เป็นประมาณนี้นะครับหน้าจอ คำเตือนนะครับแล้วจะใช้ถ่านอันไหนนะครับ ถ้าเป็นแบตที่ติดมากับเครื่องมันจะเป็นแบตแบบ เราต้องบัดกรีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู เครื่องนี้ก็โดน บัดกรีออกแล้วผมใช้ แบบนี้นะครับแผงถ่านกระดุม อันนี้สั่งมา นี่นะครับ ถ่านกระดุมแบบนี้นะครับ ผมสั่งมาแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็บัดกรีเปลี่ยนไปใหม่เพื่อให้มันง่ายนะครับต่อการเปลี่ยนนะครับประมาณนี้ แบตเตอรี่ที่ใช้กับ วงจรตัวนี้นะครับ วงจรของ Yamaha ตัวนี้ <coughs> แบตเดิมของเครื่อง จะตีโค้ดเป็น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ตรงนี้ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ครับ เห็นไหมเดี๋ยวถ้าไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมมาไฟส่องให้ดู นี่นะครับ ซี อาร์ อ่ะ อันเนี้ยคือแบบที่ผม ซื้อมาจากร้านอ่าเปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนแบตรีโมทรถยนต์นะครับตัวนี้ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า ครับ อันนี้คือแบตเดิมของเจ้าของเดิมที่เขาใช้มา เขาบัดกรีแบบนี้นะครับ นี่เขาบัดกรีตรงฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็ติดเข้ากับแผงวงจร อันเนี้ย ฐานมันร้อนนะครับ ฐานมันร้อน ผมเลยถอดออก แล้วซื้อ อ้าวไปไหนแล้ว อ่ะเนี่ย แล้วซื้อรางถ่านกระดุมตัวนี้มา ผมก็บัดกรีเข้าไปแล้ว ใส่ไปแบบนี้ อ่ะนี่ มันก็จะเปลี่ยนง่ายนะครับ อายุการใช้งานของแบตเนี่ย มันอยู่ประมาณสักห้าปีได้นะ ตัวนี้นะ ซื้อได้ที่ไหนนะครับ ในเซเว่นมี ในโลตัสบิ๊กซีมี สำหรับแบตตัวนี้ ถ้าหา ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ไม่ได้เนี่ย ใช้เป็น ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า แทนได้ และ ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก ก็ใช้ได้ ทีนี้ ไอตัว ตัว ซี อาร์ เนี่ย มัน มันหมายความว่าอะไร เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ ฐานกระดุมนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย ซี อาร์ สองศูนย์ หนึ่งหก สองศูนย์สองห้า สองศูนย์สามสอง แล้วเขียนว่า สามโวลต์ คือใช้ด้วยกันได้ หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งหก สองห้า สามสอง ตัวเลขข้างหน้าคือขนาดของ อุ้ย ตกใจ คือขนาดของความกว้าง ความกว้างของฝั่งนี้นะ เนี่ย ไอ้กลมๆเนี่ยมัน มันกลมเท่าไหร่ เขาเรียกว่า diameter ของมันเนาะ อันเนี้ย ยี่สิบ มิล สองศูนย์ คือทุกตัว ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก ไอ้ หนึ่งหก สองห้า สามสอง มันก็ สองศูนย์ หมดเลยนะครับ ทีนี้ไอ้เลขตัวหลังเนี่ย หนึ่งหก สองห้า สามสอง ก็คือความหนาของไอ้ฐานตัวนี้ เนี่ย ความหนา ความสูงก็ได้อะ ความสูงของฐาน ครับ หนึ่งหก มันก็จะหนา หนึ่งจุดหก มิล สองห้า ก็หนา สองจุดห้า มิล สามสอง ก็หนา สอง ไอ้ สามจุดสอง มิล ความหนาตัวเนี้ยมันจะไป ต่างคือ อ่าอย่างไปเข้ากับพวกรีโมทหรืออุปกรณ์ที่มันจำกัดพื้นที่ อันนั้นเขาจะจำกัดเฉพาะเจาะจงว่าต้องใช้เบอร์นี้เท่านั้น แต่สำหรับเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยเราใช้วิธีการบัดกรีแทนเข้าไปกับของเดิม เราจะใช้ หนึ่งหก ก็ได้ถ้าเราหาได้นะครับ แต่ถ้าดีที่สุดก็คือใช้ สามสอง ครับ ตัวนี้ แอมจะเยอะกว่าเพื่อน หนึ่งหก บางสุดก็จะมี ความจุน้อยนะครับ หนึ่ง สองห้า ก็จะมีความจุเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง และตัว สามสอง ก็จะมีความจุที่มากกว่าเพื่อนนะอายุการใช้งานก็จะนานกว่าเดิมอ่าประมาณนี้ แต่ถ้าเราหาไม่ได้เราใช้แทนได้นะครับ อันนี้เป็น เกร็ดเพิ่มนิดนึงนะครับสำหรับที่ที่ใครยังไม่รู้ว่าแบต ซี อาร์ มันคืออะไร เราต้องดูยังไง เราดูแค่โวลต์ก็ได้นะครับ ว่าโวลต์ถ้าสามโวลต์ใช้ด้วยกันได้ ไอ้เลขตัวหลังก็คือความหนา แล้วก็บ่งบอกถึงว่ามิลลิแอม ถ้ามิลลิแอมจะต้องไปเปิดดูในสเปค เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าถ่านสามรุ่นเนี้ย มันมีมิลลิแอมเท่าไหร่ครับ ประมาณนี้ ซื้อได้ก็ตามเซเว่นร้านเปลี่ยนถ่านนาฬิกา ร้านทั่วไปผมว่ามีขายนะครับสำหรับถ่านพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับแบตเตอรี่ หมดแจ้งเตือนใช้งานต่อได้ แต่ ค่าพารามิเตอร์ที่เราเก็บใน ROM นะครับ ROM ก็คือ ฝั่งที่เป็นตั้งแต่เบอร์ ห้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบเก้า ค่าตรงนั้นก็จะหายนะครับอ่า จะเป็นแค่นี้ สมมุติว่าเราเมมไว้ที่เบอร์ ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง พอแบตหมดมันก็หาย อ่าเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับ Yamaha SPX เก้าร้อย รวมถึงในตระกูลของ เก้าเก้าศูนย์ อ่า อาร์ อี วี หนึ่งร้อย อาร์ อี วี ห้าร้อย นะครับ ถ้ามีแบต ก็เป็นเหมือนกัน และ ส่วนมากก็จะใช้แบตเบอร์เดียวกันคือ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ครับ ก็คงคิดว่าคลิปนี้นะครับจะ หายสงสัยนะครับว่า แบตของ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับที่ถามผมเข้ามาเยอะว่า มันเปลี่ยนยังไงแล้วมันใช้เบอร์ไหน เพราะว่า แบตที่มากับเครื่องเนี่ยส่วนมากเขาจะบัดกรีทับเบอร์ไว้นะครับ แล้วในแผงวงจรตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกเบอร์ของเอฟเฟกต์ไอ้ไม่ได้บอกเบอร์ของถ่านนะครับ ว่าใช้ถ่านอะไรนะครับ แต่จริงๆมัน มันค้นหาตาม ตาม YouTube หรือหรือตาม Google มันมีอยู่ อันนี้นะครับก็มาแชร์ให้ดูกันนะครับสำหรับใคร ที่มีเอฟเฟกต์ตัวนี้อยู่ แล้วไม่เคยเปลี่ยนถ่านเลยนะครับ ผมว่า ถึงเวลาแล้วครับ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ